สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่การนมัสการพระเจ้านะครับของคริสตจักรฮานึลจุงอังในวันอาทิตย์ที่ 6 กุมภาพันธ์ 2022 นี้นะครับสำหรับสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็เป็นเทศกาลหยุดยาวของเกาหลีนะครับเป็นเทศกาลตรุษจีนและก็เป็นเทศกาลซอนนันหรือขึ้นปีใหม่ของเกาหลีนะครับหลายคนก็คงได้หยุดพักผ่อนจากหน้าที่การงานใช่ไหมครับ ก็ได้ไปชาร์จแบตเติมพลังกันเต็มที่นะครับและในวันนี้นะครับเราที่จะมาขอบคุณพระเจ้าด้วยกันสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะครับอยากจะให้เราที่จะมาร้องผ่านบทเพลงนี้ด้วยกันครับเมตตาหลั่งมาครับ1 2พร้อมไป อ้าวเมตตาหลั่งมาลินหลั่งมาพาให้ชื่นบานเมตตาหลั่งมามาดุจฝนชื่นใจ เมตตาหลั่งมาพาพระพรลงมาสู่ทุกคน เมตตาหลั่งมาลินหลั่งมาพาให้ชื่นบานเมตตาหลั่งมามาดุจฝนชื่นใจเมตตาหลั่งมาพาพระพรลงมาสู่ทุกคน เฮโฮเรามารับพระเมตตาเฮโฮเรามารับพระคุณเฮโฮเรามาร้องรำจนนิรันดร์เมตตาหลั่งมา เมตตาหลั่งมาลินหลั่งมาพาให้ชื่นบานเมตตาหลั่งมามาดุจฝนชื่นใจเมตตาหลั่งมาพาพระพรลงมาสู่ทุกคน เฮโฮเรามารับพระเมตตาเฮโฮเรามารับพระคุณเฮโฮเรามาร้องรำจนนิรันดร์เฮโฮ เฮโฮเรามารับพระเมตตาเฮโฮเรามารับพระคุณเฮโฮเรามาร้องรำจนนิรันดร์เราจะเดินในทางของพระเยซู มีพระองค์คอยดูชีวิตของเรา ยามที่มีปัญหาพระองค์บรรเทา เป็นกำลังให้เราได้พบความสุข เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแกร่ง แม้ลมพายุแรงไม่เคยหวั่นไหวไม่หวั่นไหว มีกำลังสู้ไป มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทางของพระเยซู เวลานี้นะครับอยากจะให้เราที่จะสงบจิตใจของเรา ที่จะมาเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันนะครับ ให้เราที่จะมาขอบคุณพระองค์สำหรับตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา ที่พระองค์ได้ทรงประทานพระคุณพระพรต่างๆมากมายมาในชีวิตของเรา และในวันนี้ให้เราที่จะมาขอบคุณพระเจ้าด้วยกัน บางครั้งนะครับเราพบกับความยากลำบากความเหนื่อยล้าต่างๆขอพระเจ้าที่จะทรงเป็นผู้ที่จะเสริมกำลังเรี่ยวแรงในชีวิตของเรานะครับ ให้เราที่จะมารับน้ำแห่งชีวิตผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์ด้วยกันครับ ให้เราร้องผ่านเพลงนี้ด้วยกันครับน้ำแห่งชีวิต ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ใจที่หมดหวังทุกอย่าง จงเข้ามา ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ใจที่หมดหวังทุกอย่าง จงเข้ามา พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหล พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหล มาจากใจ สิ่งดีๆมากมายที่พระองค์
ประทานให้ข้า วันเวลาที่ได้มาใช้เพื่อทำอะไร ทรัพย์สิ่งของที่มี อยู่จะเก็บเอาไว้ให้ใคร หากชีวิตสิ้นสุดลงแล้วจะเกิดประโยชน์อะไร ขอทรงเปิดหัวใจ ขอทรงให้สายตากำหนดวันเวลาให้ชีวิตข้ามีความหมายขอทรงเปลี่ยนหัวใจให้เป็นเหมือนพระทัยพระองค์ที่ทรงรักทรงห่วงผู้คนทุกๆคน สิ่งดีๆมากมายที่พระองค์ประทานให้ข้า วันเวลาที่ได้มาใช้เพื่อทำอะไร ทรัพย์สิ่งของที่มี อยู่จะเก็บเอาไว้ให้ใคร หากชีวิตสิ้นสุดลงแล้วจะเกิดประโยชน์อะไร ขอทรงเปิดหัวใจขอทรงให้สายตากำหนดวันเวลาให้ชีวิตข้ามีความหมายขอทรงเปลี่ยนหัวใจให้เป็นเหมือนพระทัยพระองค์ที่ทรงรักทรงห่วงผู้คนทุกๆคน ขอพระองค์ใช้เราให้เป็นเกลือและแสงสว่างส่องนำทางผู้คนมากมายนับล้านคน
เดี๋ยวขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าครับเราขอบคุณพระองค์สำหรับในวันนี้ที่พระองค์ได้ทรงประทานพระคุณพระพรความรักต่างๆมากมายมาให้กับเราและในวันนี้เรามาที่จะสรรเสริญพระเจ้ามาขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน ในเวลานี้นะครับอยากจะให้เราที่จะสงบจิตใจของเราลงมาเพื่อที่นมัสการพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับการหยุดพักผ่อนตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เราได้รับ และในวันนี้เรามาเพื่อจะขอบคุณพระองค์และสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันเราขอฝากเวลานี้ไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
ให้เราอ่านหลักข้อเชื่อของอัครธรรมทูตด้วยกัน ข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงฤทธิ์ที่สุด ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และโลก ข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระบิดา ทรงปฏิสนธิโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทรงกำเนิดจากมารีสาวพรหมจารี ทรงทนทุกข์ทรมานในสมัยที่ปอนทิอัสปิลาตปกครอง ทรงถูกตรึงไว้ที่กางเขนแล้วมรณา ทรงถูกบรรจุไว้ในอุโมงค์ เสด็จลงสู่แดนมรณา ในวันที่3ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย พระองค์เสด็จขึ้นสวรรค์ ประทับณเบื้องขวาของพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ที่สุด จากที่นั่น พระองค์จะเสด็จมาพิพากษาคนเป็นและคนตาย ข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระวิญญาณบริสุทธิ์ และเชื่อมั่นในสากลคริสตจักรบริสุทธิ์ ในการร่วมสมานฉันท์ระหว่างธรรมิกชน การอภัยโทษบาป การที่กายคืนชีพ และสมบูรณ์ชีพนิรันดร์ อาเมน
โอกาสต่อไปโอกาสมอบถวายนะครับ ระหว่างการมอบถวายเดี๋ยวให้เราร้องบทเพลงนี้ด้วยกันครับ ข้ามอบถวายทั้งกายใจพีบูชา
ข้ามอบถวายทั้งกายใจพี่บูชา ถวายชีวา ช่วยข้าพ้นจากบาปพัน โปรดทรงปราณี ให้มีแต่ความสุขสันต์ ดำเนินชีวันทรงท่านก็นำมันข้า ข้าขอถวายสิ่งนี้ทั้งหลายแด่องค์ราชามอบวันเวลา ปัญญาและดวงชีวิตข้าขอถวายกายใจวาจาแด่องค์ผู้มีด้วยความยินดี ทำตามพระทัย
ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับตลอดสัปดาห์สำหรับตลอดช่วงเวลาที่เราได้หยุดพักผ่อน ที่เราได้ใช้เวลาที่จะพักผ่อนร่วมกัน และในเวลานี้เรามาที่จะสรรเสริญพระเจ้าเรามาเพื่อที่จะขอบคุณพระเจ้า ขอพระเจ้าที่จะทรง ได้อำนวยอวยพระพรสำหรับพี่น้องของเราที่มีส่วนในการมอบถวายในวันนี้ที่จะให้เกิดผล ในพันธกิจของพระเจ้าข้าแต่พระบิดาเจ้าในเวลานี้เราที่จะ มาร่วมนมัสการพระองค์ขอพระองค์ที่จะทรงสถิตอยู่ท่ามกลางในการนมัสการในครั้งนี้และเราขอหนุนใจสำหรับผู้ที่อีกหลายคนที่ยังไม่มีส่วนในการมอบถวายนี้ที่เขาสามารถที่จะมีส่วนในการที่จะถวายและขอบคุณพระองค์ในโอกาสต่อไป เดี๋ยวขอให้เราที่จะขอบคุณพระเจ้าฝากเวลานี้ไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
ให้เราอ่านพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมลูกาบทที่ 19 ข้อที่ 1 ถึง 10 เมื่อพระเยซูเสด็จเข้าไปในเมืองเยริโคและกำลังเสด็จผ่านไปตามทาง มีชายคนหนึ่งชื่อซักเคียสอยู่ที่นั่น เขาเป็นนายด่านภาษีและเป็นคนมั่งมี เขาพยายามจะดูว่าพระเยซูเป็นใคร แต่คนมากจึงมองไม่เห็น เพราะเขาเป็นคนเตี้ย เขาจึงวิ่งไปข้างหน้า ปีนต้นมะเดื่อเพื่อจะได้มองเห็นพระองค์ เพราะว่าพระองค์กำลังจะเสด็จผ่านทางนั้น เมื่อพระเยซูเสด็จมาถึงที่นั่น พระองค์แหงนพระพักตร์ดูซักเคียสแล้วตรัสกับเขาว่า ซักเคียสเอ๋ย จงรีบลงมา เพราะว่าวันนี้เราจะต้องพักอยู่ในบ้านของท่าน แล้วเขาก็รีบลงมาต้อนรับพระองค์ด้วยความชื่นชมยินดี ทุกคนที่เห็นแล้วก็พากันบ่นและกล่าวว่า ท่านผู้นี้จะเข้าไปพักอยู่กับคนบาป ส่วนซักเคียสนั้น ยืนขึ้นทูลพระองค์ผู้เป็นพระเจ้าว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรัพย์สิ่งของของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ยอมให้คนยากจนครึ่งหนึ่ง และข้าพระองค์โกงอะไรของใครมาก็ยอมคืนให้เขาสี่เท่า พระเยซูตรัสกับเขาว่า วันนี้ความรอดมาถึงบ้านนี้แล้ว เพราะคนนี้เป็นลูกของอับราฮัมด้วย เพราะว่าบุตรมนุษย์มาเพื่อจะแสวงหาและช่วยผู้ที่หลงหายไปนั้นให้รอด
สำหรับหัวข้อที่จะแบ่งปันในวันนี้นะครับก็คือผู้ได้พบกับพระเยซูคริสต์ตอนที่2นะครับเราได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับสำหรับผู้ที่พบกับองค์พระเยซูคริสต์คนแรกนั่นก็คือหญิงชาวซามาเรียนะครับที่ได้พบกับพระเยซูคริสต์ที่บ่อน้ำและเธอก็ได้รับน้ำแห่งชีวิตไปและจากพระวจนะในวันนี้ที่เราได้อ่านไปนะครับก็มาจากพระธรรมลูกานะครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่านะครับชายที่ชื่อว่าซักเคียสนะครับเขาเป็นคนที่ตัวเล็กนะครับที่ดูเหมือนว่าคนเขา ลักษณะของเขาจะพิการและตัวเล็กกว่าคนปกติซะด้วยซ้ำเขามีความกระตือรือร้นที่จะมาพบกับพระเยซูคริสต์เป็นอย่างมากนะครับ และได้พยายามที่จะมาเข้าพบกับพระเยซูคริสต์และหลังจากนั้นนะครับที่เขาได้พบกับพระเยซูคริสต์แล้วก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างให้เราที่จะมาศึกษาพระวจนะในตอนนี้ด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับอยากจะให้เราที่จะทักทายซึ่งกันและกันบอกคนข้างๆของเราว่าพบพระเยซูคริสต์เปลี่ยนชีวิตใหม่ครับ
พบพระเยซูคริสต์เปลี่ยนชีวิตใหม่ค่ะ
ในปีนี้นะครับอยากจะให้เราที่จะได้พบกับพระเยซูคริสต์นะครับและได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเช่นเดียวกันกับซักเคียสนะครับ และให้พี่น้องที่รับชมอยู่ในเวลานี้ด้วยกันนะครับที่จะพิมพ์ทักทายกันเข้ามานะครับแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการนมัสการพระเจ้าในวันนี้ด้วยกันนะครับ ให้เรามาลองพิจารณากันดูด้วยกันดีไหมครับว่าถ้าเกิดเรามองดูคนที่พิการกว่าเราคนที่ไม่สมประกอบนะครับ เราก็มองว่าเอ๊ะคนที่พิการนะครับก็เป็นเหมือนกับคนที่เขา ไม่สมประกอบใช่ไหมครับเขาได้สูญเสียอวัยวะบางอย่างไปหรือว่าเขามีร่างกายที่ขนาดเล็กกว่าคนปกติเมื่อเรามองดูแล้วนะครับคนพิการเหล่านั้นน่ะเขาก็คงจะต้องใช้ชีวิตที่ลำบากกว่าคนปกติอย่างแน่นอนเลยใช่ไหมครับ พวกเขาก็คงอยู่อย่างหมดหวังไม่รู้ว่าจะทำอะไร เพราะว่าร่างกายของเขาไม่สมประกอบเหมือนกับคนอื่นนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับผู้คนต่างๆ ผู้คนในสังคมนะครับก็ต่างจะรังเกียจเขานะครับและแต่ในพระวจนะในวันนี้นะครับไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะครับพระเจ้านะครับได้ใช้คนที่ด้อยกว่าเหล่านี้ผู้คนเหล่านี้แหละครับคือคนที่สังคมรังเกียจคนที่ในสังคมมองว่าเป็นคนบาปนะครับเป็นเครื่องมือของพระเจ้าที่จะแสดงให้เห็นถึงความรอดนะครับและในวันนี้นะครับผู้ที่ได้พบกับพระเยซูคริสต์คนนี้ ก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างแท้จริงนะครับได้เปลี่ยนจากคนที่ใช้การไม่ได้มาเป็นคนที่ใช้การได้คนนั้นก็คือศักเคียสนั่นเองนะครับแล้วศักเคียสคืออะไรคือใครครับจากพระวจนะของพระเจ้าที่เราได้อ่านไป ในลูกาบทที่19ข้อที่2เราอ่านเจอไหมศักเคียสคือใครเอ่ย
คนที่ร่ำรวย
ใช่ไหมเราดูศักเคียสเป็นคนที่ร่ำรวยด้วยใช่ไหมครับถูกต้องครับแล้วเขาทำหน้าที่อะไรเอ่ยศักเคียสคนนี้
เก็บเป็นนายด่านเก็บภาษี
เป็นนายด่านเก็บภาษีด้วยนะครับเป็นคนที่ร่ำรวยและเป็นนายด่านเก็บภาษีนะครับ ดังนั้นนะครับในคนที่เก็บภาษีนั้นน่ะถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนเก็บภาษีให้กับรัฐบาลของเราใช่ไหมครับก็เป็นคนของเรานั่นเองแต่ว่าในเวลานั้นนะครับ อิสราเอลนะครับเป็นเมืองขึ้นของโรมันดังนั้นนะครับศักเคียสก็เป็นคนเก็บภาษีให้กับ โรมันถ้าเกิดในมองไปดูแล้วนะครับคนยิวอ่ะเขาจะไม่ชอบคนที่ทำหน้าที่เลยเพราะว่าไปรักษาผลประโยชน์นี้ขูดรีดเงินของคนอิสราเอลเพื่อนำไปให้กับโรมันนะครับดังนั้นนะครับในตำแหน่งนี้นะครับคนอิสราเอลก็จะไม่ชอบศักเคียสคนนี้เลยนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนที่คอยขูดรีดแล้วก็เก็บเงินภาษีนี้เพื่อที่จะไปให้กับ รัฐบาล ของโรมันนั่นเองดังนั้นนะครับพูดง่ายๆในสมัยนั้นนะครับศักเคียสก็เป็นเหมือนกับคนขายชาตินั่นเองใช่ไหมครับไม่ยอม ทำงานให้กับ อาณาจักรโรมันนั่นเองครับในยุคนั้นนะครับในคนเก็บภาษีนะครับก็เป็นเหมือนกับน้องๆกับของคนบาปเลยทีเดียวนะครับ แต่แล้วศักเคียสนะครับก็มีอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ด้อยกว่าคนอื่น ศักเคียสเป็นคนที่มีลักษณะยังไงครับ ในข้อที่3ได้บอกไว้ เตี้ยใช่ไหมตัวเตี้ยเล็กนิดเดียวเลยเนาะถ้าเกิดเรามองดูคนเตี้ยๆก็ดูในภาพตรงนี้ก็คงจะเป็นเหมือนกับคนแคระนั่นเองใช่ไหมครับ ซักเคียสก็เป็นเหมือนกับคนแค่เป็นคนตัวเล็กๆใช่ไหมครับแต่ว่าชื่อของซักเคียสนะครับนั้นเขาหมายถึงว่าอะไรนะครับนะในชื่อความหมายของซักเคียสนะครับนั่นก็หมายถึงผู้ที่สะอาดนะครับหรือผู้ที่ชอบธรรมนะครับถ้าเกิดเรามองดูชื่อและความหมายของซักเคียสนะครับเป็นชื่อและมีความหมายที่ดีมากๆเลยใช่ไหมครับแต่ว่าในการดำเนินชีวิตของเขานั้นน่ะไม่เหมือนกับชื่อของเขาเลยสักนิดเลยใช่ไหมครับ เขาก็จะคบหาสมาคมแต่กับคนที่มีเงินนะครับก็จะไม่ค่อย คนอื่นๆก็จะไม่ค่อยเปิดประตูต้อนรับเขานะครับ แล้วก็ไม่เห็นเขาอยู่ในสายตาด้วยซ้ำนะครับจึงทำให้นะครับซักเคียสคนนี้นะครับเขารู้สึกว่าเขาอยู่โดดเดี่ยวแต่ลำพังอยู่คนเดียวเลยเหมือนถูกแบนจากสังคมเนาะคนในสังคมไม่ให้การยอมรับไม่อยากจะคบหาสมาคมด้วย แต่ว่าพระเยซูคริสต์ไม่ได้มองอย่างนั้นครับ พระองค์ได้ทรงหยุดและได้มองมาที่เขา ดังนั้นนะครับพระองค์ได้ทรงมองดูที่ผู้ที่ด้อยกว่าคนนี้พระองค์ต้องการที่จะให้ชีวิตของเขาได้เกิดผลขึ้นมาอย่างแท้จริงนั่นเอง และจากพระวจนะในวันนี้นะครับก็ได้เน้นย้ำกับเราด้วยเช่นกันนะครับ แต่ว่าจากในพระวจนะตอนนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าอยู่มาวันหนึ่งนะครับซักเคียสเขาได้ข่าวว่าพระเยซูคริสต์จะมาที่เมืองนั้นใช่ไหมครับ ดังนั้นนะครับเขามีความตั้งใจอยากที่จะพบกับพระเยซูคริสต์นะครับเพราะว่าเขาจะได้สามารถที่จะนำความเจ็บปวดต่างๆมอบไว้ให้กับพระองค์เพื่อที่จะพบกับพระเยซูคริสต์เขาคงได้ยินข่าวมาโอ้พระเยซูคริสต์คือพระผู้ช่วยให้รอดผู้ที่จะช่วยเขานี่แหละให้พ้นจากสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับดังนั้นเขาเลยมีความตั้งใจมากที่จะพบกับพระเยซูคริสต์เป็นยังไงครับเขา เมื่อเรารู้ว่าจะมีคนยิ่งใหญ่หรือมีคนที่มีชื่อเสียงผ่านมาแน่นอนว่าคนอื่นจะต้องไป เยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมครับ ในวันนั้นก็เหมือนกันครับในวันที่พระเยซูคริสต์ผ่านมาก็มีฝูงคนเยอะแยะมากมายมาห้อมล้อมพระเยซูคริสต์อยู่ในถนนทางที่พระองค์ทรงเดินทางไปนั้นแต่ว่าซักเคียสเป็นยังไงครับเขาเป็นคนที่ตัวเล็กใช่ไหม ซักเคียสเขาเป็นคนที่ตัวเล็กดังนั้นทำให้เขาไม่สามารถที่จะมองเห็นพระเยซูคริสต์ แล้วซักเคียสเขาทำยังไงเอ่ย
ปีนต้นไม้
ใช่ไหมครับเขาก็เลยไปวิ่งรีบวิ่งไปข้างหน้านะครับไปดักในทางที่พระเยซูคริสต์จะขึ้นไปแล้วก็ปีนขึ้นไปบนต้นไม้นะครับเพื่อที่จะพบกับพระเยซูคริสต์ดังนั้นนะครับก็เลยทำให้เขาได้พบกับพระเยซูคริสต์นั่นเองนะครับ แล้วพระเยซูคริสต์นะครับก็ได้ทรงเห็นและได้ทรงดูอยู่แล้วพระเยซูคริสต์ก็ได้มองเขาแล้วพระองค์ก็ได้ทรงบอกว่าไงในข้อที่5ก็ได้บอกไว้ว่าเมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จมาถึงที่นั่นพระองค์ทรงแหงนพระพักตร์ดูซักเคียสและตรัสกับเขาว่าซักเคียสเอ๋ยจงรีบลงมาเพราะว่าวันนี้เราจะต้องพักอยู่ในบ้านของท่าน แล้วเมื่อคนอื่นได้ยินแล้วเขาก็ซุบซิบนินทากันใช่ไหมครับว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยจะไปพักอยู่ที่บ้านของคนบาปคนนี้หรือ ดังนั้นนะครับในมุมมองนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าพระเยซูคริสต์นะครับไม่ได้ทรงสนใจในสิ่งที่คนอื่นคิดกันไปเพราะว่าอะไรครับพระองค์ทรงมองไปที่ความรอดของเขาต่างหากนะครับ ทรงให้ความสนใจให้กับคนบาปที่ต้องการจะให้กลับใจนะครับพระองค์ทรงให้ความสนใจกับความรักที่จะมอบให้กับคนเหล่านั้นด้วยเช่นกันและด้วยเหตุนี้นะครับจึงทำให้ความบาปต่างๆที่ครอบงำศักเคียสอยู่ได้พ่ายแพ้ออกไปศักเคียสนะครับก็ได้กลับกลายเป็นคนใหม่นั่นเองเดี๋ยวให้เราอ่านด้วยกันดีไหมครับในลูกาบทที่19ข้อที่8นะดูในพระคัมภีร์ด้วยกันตัวเล็กๆศักเคียสก็ได้สารภาพและบอกกับพระเยซูคริสต์ว่าไงให้เราอ่านพร้อมกันครับ ส่วนศักเคียสนั้นยืนขึ้นทูลพระองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรัพย์สิ่งของของข้าพระองค์ข้าพระองค์ยอมให้คนยากจนครึ่งหนึ่งและถ้าข้าพระองค์โกงอะไรของใครมาก็ยอมคืนให้เขา4เท่า ใช่ไหมครับเราเห็นแล้วนะครับว่าศักเคียสนั้นได้กลับใจใหม่ต่อหน้าองค์พระเยซูคริสต์ในการกลับใจที่แท้จริงนะครับ ไม่ใช่การที่จะบอกเฉยๆแล้วก็พูดเฉยๆว่าฉันกลับใจแล้วแต่การกลับใจที่แท้จริงนั้นนะครับ จะต้องแสดงออกเป็นการกระทำด้วยเหมือนอย่างศักเคียสในวันนี้นะครับเขาได้นำไปปฏิบัติเราก็สามารถได้มองเห็นจากชีวิตของศักเคียสใช่ไหมครับว่าก่อนหน้านั้นที่เขาเคยไปโกงใครมาเคยไป ทำอะไรฉ้อโกงใครมาเขาก็จะคืนให้และเขาก็จะแบ่งทรัพย์สินต่างๆเหล่านั้นให้กับคนยากจนด้วย ดังนั้นครับผ่านทางชีวิตของศักเคียสในวันนี้สิ่งสำคัญที่เราได้เรียนรู้ก็คือในการให้หรือในการตอบแทนสิ่งต่างๆนั้นน่ะให้เราที่จะให้และก็ตอบแทนมากกว่าสิ่งที่เราได้รับมาซะอีกนะครับ และสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับอยากจะให้เราด้วยเช่นกันนะครับที่จะมีจิตใจแบบศักเคียสนะครับไม่ว่าเราจะได้อะไรมา10สมมติว่าเราได้มา10เราก็จะต้องให้ออกไป10หรือเปล่าไม่ใช่นะครับอยากจะให้เราที่จะให้เพิ่มมากกว่านั้นเป็น2เท่าเราจะต้องส่งต่อออกไปเป็น20เท่าเป็น30เท่าเป็น100เท่านะครับ แล้วให้เราลองมาพิจารณากันดูสิครับว่าในวันนั้นนะครับมีผู้คนมากมายที่มาพบกับพระเยซูคริสต์ใช่ไหมครับแต่ว่าผู้ที่ได้พบกับพระเยซูคริสต์จริงๆนั้นก็คือศักเคียสนะครับ แล้วเราล่ะครับเราได้กลับใจใหม่อย่างแท้จริงแล้วหรือเปล่าครับเราได้กลับใจใหม่อย่างแท้จริงแล้วหรือยังเราได้มีชีวิตใหม่แล้วหรือยังเราได้เชิญพระเยซูคริสต์เข้ามาในใจของเราเราได้ให้พระเยซูคริสต์เข้าไปเยี่ยมบ้านเหมือนอย่างกับศักเคียสแล้วหรือยังนะครับ ดังนั้นนะครับ ชีวิตของเรามีการเปลี่ยนแปลงแล้วหรือยังเดี๋ยวขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาผู้ทรงแสวงหาคนบาปอย่างพวกเราเพื่อให้เราได้รับความรอด เราทั้งหลายขอขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะในวันนี้ที่เราได้เรียนรู้ผ่านทางชีวิตของศักเคียส ที่หลังจากเขาได้พบกับพระเยซูคริสต์แล้วชีวิตของเขาได้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายเขาได้ทิ้งสิ่งเก่าๆแล้วเป็นคนใหม่อย่างแท้จริง มีชีวิตใหม่จากคนที่ใช้การไม่ได้เป็นคนที่ใช้การได้ และได้แสดงออกให้เห็นถึงการกลับใจใหม่อย่างแท้จริง อยากจะให้เราด้วยเช่นกันที่จะให้ ชีวิตของศักเคียสนี้เป็นแบบอย่างในการที่จะกลับใจใหม่อย่างแท้จริง เวลานี้เราอยากจะอธิษฐานเป็นการส่วนตัวกับพระเจ้าได้ใช้เวลานี้ที่จะฟังพระสุรเสียงของพระองค์และได้พูดคุยกับพระองค์เป็นการส่วนตัวให้เราอธิษฐานเผื่อสำหรับพี่น้องของเราหลายคนที่กำลังทำงาน หลายคนที่ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่หยุดแต่เขาก็ยังต้องทำงานอยู่ขอพระเจ้าที่ทรงเสริมกำลังเรี่ยวแรงของเขาให้เขาที่จะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงในการทำงานและฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆในการทำงานต่างๆเหล่านั้นให้ได้ ขอพระเจ้าที่จะทรง ประทานหน้าที่การงานของเขา ให้มีความปลอดภัยจากการทำงานถึงแม้ว่าการทำงานนั้นจะแสนหนักขอพระเจ้าที่จะทรง เสริมกำลังเรี่ยวแรงต่างๆของเขาด้วยและในเวลานี้เราอธิษฐานเผื่อสำหรับพี่น้องของเราหลายคนที่กำลังศึกษาอยู่ขอพระเจ้าที่จะทรงประทานสติปัญญา ให้กับพวกเขาที่จะมีความรู้ความเข้าใจในวิชาที่เรียนและมีความรู้ความเข้าใจในพระองค์มากยิ่งขึ้นด้วย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลานี้ที่มีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ขึ้นมาอีกระลอกหนึ่ง ขอพระเจ้าที่จะทรงช่วยปกป้องคุ้มครองพวกเราทุกคนให้ปลอดภัยจากไวรัส ที่ระบาดในครั้งนี้ด้วย รวมถึงการที่จะฉีดวัคซีนเข็มที่ 3 ของแต่ละคนที่จะได้รับการฉีดวัคซีนได้อย่างครบและเพื่อเป็นการป้องกันพวกเรา เราอธิษฐานเผื่อสำหรับครอบครัวของเราพ่อแม่ของเราที่อยู่ที่เมืองไทยด้วยที่พวกเขาจะได้รับการคุ้มครองได้รับความรักการช่วยเหลือมาจากพระเจ้า เราขออธิษฐานฝากซึ่งกันและกันไว้อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
ให้เราอ่านคำอธิษฐานที่พระเยซูคริสต์ตรัสสอน ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลายผู้สถิตในสวรรค์ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ขอให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ในสวรรค์เป็นอย่างไรก็ให้เป็นอย่างนั้นในแผ่นดินโลก ขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในการวันนี้และขอทรงโปรดยกบาปผิดของข้าพระองค์เหมือนข้าพระองค์ยกโทษผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้น และขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลองแต่ขอให้พ้นจากซึ่งชั่วร้ายเหตุว่าราชอำนาจและฤทธิเดชและพระสิริเป็นของพระองค์สืบสืบไปเป็นนิจ อาเมน
ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับการนมัสการในวันนี้นะครับและขอขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมในการนมัสการในวันนี้ด้วยกันนะครับขอบคุณทีนะครับที่มาร่วมเล่นเบสด้วยกันในวันนี้ขอบคุณ คิงนะครับที่มาช่วยตีกลองนะครับขอบคุณลิฟนะครับที่ช่วยควบคุมกล้องและขอบคุณโอนะครับที่ช่วยควบคุมไลฟ์และยาย่านะครับที่ช่วยเป็นคอรัสให้เราในวันนี้และขอบคุณทุกคนที่มีส่วนในวันนี้นะครับที่ร่วมสละเวลามาเพื่อที่จะรับใช้พระเจ้าด้วยกันขอพระเจ้าที่จะทรงอำนวยอวยพระพรและเพิ่มพูนตะลันความสามารถของพี่น้องแต่ละคนขึ้นไปนะครับและยิ่งไปกว่านั้นนะครับพี่น้องที่รับชมผ่านทางไลฟ์ของเรานะครับที่คอยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดทักทายกันเข้ามานะครับขอพระเจ้าที่จะทรงอำนวยอวยพระพรพี่น้องทุกคนที่มีส่วนในการนมัสการในวันนี้ด้วยกันนะครับ จากพระวจนะในวันนี้นะครับผู้ที่ได้พบกับพระเยซูคริสต์ในตอนที่2นี้นะครับคนที่2ที่นำมาในวันนี้ก็คือศักเคียสนะครับ ถึงแม้ว่านะครับศักเคียสจะเป็นคนที่ด้อยกว่าคนอื่นนะเป็นคนที่ตัวเล็กกว่าคนอื่นแต่ว่าเขาก็มีจิตใจที่กระตือรือร้นที่อยากจะมาพบกับพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วองค์พระเยซูคริสต์นะครับก็ได้มองไปที่คน ที่เล็กน้อยเหล่านั้นแหละครับคนที่ผิดปกติคนที่ด้อยกว่าคนอื่นคนที่ถูกคนอื่นมองว่าเป็นคนบาปนะครับพระเจ้าได้ทรงมองไปที่เขาเพื่อที่จะต้องการให้เขาได้รับความรอดอย่างแท้จริงนะครับอยากจะให้เราด้วยเช่นกันนะครับที่จะเป็นเหมือนกับศักเคียสนะครับที่จะ ส่ง ความเชื่อนี้นะครับแสดงออกมาเป็นการปฏิบัติด้วยกันนะครับและขอให้เราที่จะใช้แบบอย่างนี้นะครับในการดำเนินชีวิตของเราด้วยเช่นกันนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ